ก็คลิปนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็มารัวๆนะครับ ก็อัดแขนกันต่อยาวๆนะครับ ถ้าก็ยังไงก็เชิญรับชมให้สนุกนะครับ มีเสียงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เชิญรับชมครับ
เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ โอ้โหกระตุกเลยอัดคลิปทีในรายการ RTK นะครับ ก็มืด ขออภัยนะครับ โฆษณาอย่างเงี้ย หาเรื่องให้กูตัดต่ออย่างเงี้ยนะ ทำไมมันไม่ช้าวะ อ๋อ part ที่แล้วเรา ตอบไปอยู่ตรงมืดๆออกไปโอ้ฟังว่าจะออกไปตัดมา เดี๋ยว ทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดู ทำได้แค่ถอด ไม่เอานะครับ นั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเช้า อีกทีนะครับผม เดี๋ยวคัดสักครู่ครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนว่าจะเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาไปตัดไม้กันดีกว่า มีแสงแดดกันไปพวกมึงอะ ถ้ามีเสียงไมค์ช็อตต้องขออภัยนะครับ พอดี พยายามหาทางแก้แล้วนะครับ แต่มัน แก้ไม่ได้ น่าจะเป็นที่ตัวไมค์มันเลยนะครับ กระแทกบ่อย นะครับผม ก็ขออภัยนะครับสำหรับเสียงไมค์ช็อต part ที่แล้วนี้คือแบบ เนี่ยมึงก็ยังไอ้นี่กับกูอีกนะ เนี่ยยืนตรงนี้ครับ เรามันกระโดดมาละ ว่าจะไม่โดนตีแล้วนะ นะครับ ว่าจะไม่โดนตีแล้วนะครับ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห โอ้ หลบไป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  กระโดดกระโดดมากระโดดมากระโดดมาตีนะกูตีนะ ขึ้นมาดีขึ้นมาดี ขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีนะครับ ก็มาดีครับ โอเค ตัดไม้กันต่อเลยดีกว่า Let's go ตัดเรื่อยๆนะครับผม ผมว่าเราควรอัปเกรดบ้านไหม ไม่ เราควรทำสะพานนะครับ สะพานที่ไปฝั่งนู้นนะครับ เมื่อ part ที่แล้ว อย่าไฟมากนะ ดูเลือดเราด้วย 44 จะให้ไฟตลอดก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราทำใช้ไม้ทำสะพานนะครับ เพื่อความดูดี ใช้ดินดีกว่า เพื่อความประหยัด ไม่ต้องดูดีหรอก นะครับเดี๋ยวค่อยๆต่อไป อุ๊ย มึงจะกระโดดทำไมเนี่ย นะครับ แป๊บนึง ปั๊บนั่นแหละ สวย อุ๊ย ขออภัยครับ โอ้โห ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงผมเองอะลดให้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวลดให้นะครับ ตรงนี้เป็นหินแต่อย่าขุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหาเหมืองกันดีกว่า แร่อีกแล้ว อันนี้ลูก พาร์ทนี้เอ้ยแร่ทินนะครับ อันนี้เป็นทินนะผมเล่นมาก่อนก็จริงนะฮะ ยังจำชื่อแร่ไม่ค่อยได้เลยนะครับ นี่เหมืองปะไม่ใช่เหมือง ทำสะพานต่อนะครับผม ปับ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  มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะ ไอชิบหายแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย มีเชือกไหมไม่มี เวียแล้วนะครับ ผมว่าเราต้องขุดขึ้นแล้วแหละ สะพานเป็นโอ้สะพานน่าเกลียดมาก นะครับปล่อยมันไปก่อนเรารีบหาเหมืองเราดีกว่านะครับ ไม่อยากอยู่ข้างบนให้มันมืดนะครับเดี๋ยวเจอมอน อ้าวไม่เจอเหมืองเปลี่ยนดินแดน นะครับเอาแคคตัสไปผมจำได้ว่ามันทำชุดเกราะได้ ผมเคยแคสเปล่าวะ เดี๋ยวผมว่าผมลองกลับไปดูตัวเองเล่นมาหลายปีก่อนละ เสียงจะเป็นไงวะเออวะ น่าสนใจโอ้โห เกลียดมึงมากเลย ไอ้นี่ต้องหันหน้าสู้นะครับ อย่าหันหน้าไปคนละทางครับผมว่าเราสู้มันไม่ได้ ผมว่าเราสู้มันไม่ได้เราสู้มันไม่ได้เราสู้มันไม่ได้นะครับ ไม่นะ อือเอาดิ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  มาดิครับ ของเพิ่มเลือดเราก็ไม่มีว่ะตายนี้เราเดินไกลเลย กลัวอะไรล่ะ เราต้องมองกัน หันของมันดีๆนะครับ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันต้องกลับมาฝั่งนี้ กลับมาฝั่งเดิมว่าแล้ว นะครับผม เหมืองทะเลทรายอย่าเพิ่งลงดีกว่านะ ลงไปเราก็ยังไม่น่าจะรอด เอาดินอุดไปก่อนนะครับผม มึงจะลงไปทำไมหรอ อุ๊ย มึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะ ดีดอีกแล้วนะมึงดีดอีกแล้วนะ โอ้ยตัวเฮี้ยนี้โคตรเกลียดเลย โอ้โห มึงแรงมากมึงแรงมาก นี่ โอ้โหเราจะกลับไงวะ เราจะกลับไงวะเนี่ยท่านผู้ชม เอาไงดีจะกลับไงดีครับ เจอดินแดนใหม่นะฮะโอ้โห นะครับเดี๋ยวตัดไม้สักครู่อุ๊ยนึกว่าไม่ถึง ข้างล่างเป็นเหมืองใช่หรือไม่ใช่ก็อุ๊ยอิสลาม เห็ด มัสลูมกินไปนะครับผม กินไปก่อนเพื่อความอร่อย และทินเอามา ทินอีกแล้วตรงนี้เยอะอยู่นะครับผม นับว่าเยอะนะ เอาต้องเอาหินไปด้วยนะครับมีแร่ไปไม่มีหินก็ไม่มีประโยชน์ เพราะหินต้องทำเตาเผานะครับผม ถ้ามันมืดเราจะเอาดินอุดขังไว้นะครับแล้วก็ ขัดให้มันเช้าไปก่อนครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลย ขออภัยนะครับในความไม่สะดวกเมื่อกี้ พอดี โดนเรียกนะครับกลับมาลืมท็อปเกมไว้แม่งตายน่าจะตาย แหละครับ แม่ง เอ้ยแม่งเอ้ยแม่ง ตายได้ไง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 นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับลืมท็อปเกมไว้แม่งตายเราต้องเดินทางอีกไกล ไกลเลยจริงจัง นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับกระบองเพชร 1 2 1นี่เป็น 1 1 1 1 เพราะฉะนั้นเราจะครับส่วนที่สำคัญคือตัว ที่ทำให้เรา เยอะ ดาบมงเพชร 9 8 ครับ ที่ขุดด้วยนะครับ จะเป็น อันนี้เป็นบวก4 critical นะครับ fast speed นะครับ แต่อันนี้จะเป็น fast speed เหมือนกัน แต่เป็น very weak knockback นะครับ คือกระเด็นไกล บวก 20 damage ด้วยเปอร์เซ็นต์ แรง นะครับ อันนี้ critical fast speed นี่ก็เป็น 4 critical critical strike charge เหมือนกันนะครับ fast speed เอ้ย อันนี้บวกทั้ง 14% damage ใช้หลายๆอาวุธก็ไม่เสียหาย ครับผม โอเค ได้ดาบกระบองเพชรมาแล้วนะครับ เรามาดูเตาเผา เตาเผาขับได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ปะหรือว่าเรา เอ้ย หินไม่น่าจะพอนะครับ แต่เราครับ ไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ นี่จำเป็น กองไฟนะครับ ไว้เพิ่มเลือด นี่ ขุดหินเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับผม ได้หลุมศพมาด้วย โอเค นะครับ ถ้ามีเสียงเข้าขออภัยนะครับผม แต่อย่างน้อยก็ เนี่ยเตาเผาได้นะครับ ได้เตาเผานะครับ โดยเราเผาเหล็ก เธอแร่ทินไม่ใช่เหล็กนะครับผม โลแล้วก็ลีด นะครับผม ได้แล้วนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าขออภัยนะครับ มีเสียงเข้าขออภัยนะครับ พอดีทางบ้านอยู่เยอะ ลองดับไมค์กันหน่อยดีกว่า โอ้ แรงเหมือนกันนะครับ แรงกว่า ไหนสลามอีกตัวมาให้ลองสิ อุ๊ย 9 นะครับ damage อันนี้ขึ้น 10 เลย อ่ะ น่าลอง เดี๋ยวไฟกับซอมบี้คืนนี้กันดีกว่านะครับผม ตีสลามไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ตีไปเรื่อยๆนะครับผม ตี part นี้เน้นไฟนะเนี่ย เดี๋ยวออกไป เดี๋ยว ผมว่าปักไฟรอบๆบ้าน ท็อปหมดแล้ววะ มึงจะอะไรกูนักหนาเนี่ยฮะ ได้ดาบใหม่แล้วห้าวหน่อยเหอะนะครับปักไฟรอบๆบ้านแป๊บนึงนะครับ ข้างๆบ้านรอบๆนี่ไงไม่ใช่ 3D แต่เป็น 2D ทำไมสลามมันเยอะจังวะ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าต้องสร้าง barricade ภายหลังนะครับผม กันไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามา โอเคนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เมื่อกี้พอดีพื้นที่แม่งเต็ม ทะลึ่งมากเลยสัสนะครับ เวลาจะ cast แม่งก็อุปสรรคแต่ละอย่าง โอ้นะครับผม ถ้ามีคลิปเมื่อกี้ก็ฟังเสียงนะครับ มีเสียงเข้าเสียงน้องๆเข้ามาในคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีมัน ที่บ้านญาติอยู่เยอะนะครับ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ กระโดดข้ามไป คืนเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ จะไฟกับ monster ยาวๆนะครับผม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเลือดก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวทำหีบไปวะไม่เอาไม่เอาใช้แร่ไม่เอา เดี๋ยวทำธนูไว้ด้วยนะครับ ธนูเพลิงไปด้วยทำเหี้ยไว้ขออภัยนะครับหยาบคายนะครับในคลิปนี้ ธนูเพลิงนะครับผม เราต้องใช้กัน เดี๋ยวล็อกเป้าหมายไว้ด้วยนะครับ ยุ่งอะไรกับบ้านกูเนี่ย ตังมานะครับผม เดี๋ยวเอาแร่เก็บไปก่อน อาวุธมา โอ้ย ขออภัยนะครับผม มาละนะครับผม เดี๋ยวคัดสักครู่นะครับ รอซอมบี้มา มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห ถ้าเลือดเหลือแค่นี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ออกไปไฟกับซอม เอ้ย ออกไปไฟกับสลามมาไม่อยู่3ตัวรำคาญนะ แล้วซอมบี้แม่งเสือกประตูบ้านแม่งเปิดค้างไว้นะครับ ผมยืนตรงประตูนานเกินไป ต้องรออีกนานเลยครับ กว่าเลือดจะรีไหวแล้ว เอ้ย ใจเย็น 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 นะครับ ต้องรอ สักครู่นะครับ เดี๋ยวคัดสักครู่ให้เลือดมันรีก่อนนะ โอเคครับ ผมว่าผมพร้อมอยู่ เดี๋ยวเราเอาข้างนี้กัน เฮ้ย วันหนึ่งกันหนึ่ง เอามันไปฝั่งนู้นเหรอ ผมเอาอันนี้ เดี๋ยวผมปิดประตูไว้นะครับ นะครับ น่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบน ล่อมันกระโดดลงมา เอ้ย เยอะเกิน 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 เยอะเกินนะครับผม เยอะเกิน เยอะเกิน รอธนูยิง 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 นะธนูติดไฟนะฮะ ธนูติดไฟ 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 นะครับผม ธนูติดไฟ ธนูติดไฟ เป็นไง เป็นไง เป็นไงนะครับ ธนูติดไฟ ไฟกับมอนยาวๆนะครับผม ติดไฟไปสิ ติดไฟไปสิ เนี่ย โอ้ นะครับ คืนนี้ สุดยอด นะครับ โอ้โห ลูกกระตามาวะ เอาไงดีครับทุกคน ไฟ เหมือนมันเป็นเซต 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 เออ แตก สวย แม่งเอาตังค์กูไปด้วย มันเอาตังค์กูไปด้วย มันเอาตังค์กูไป อุ๊ย เอ้า เอ้า โอ้โห อ๋อ รู้แล้วนะครับ ทำไมตรงนี้มันถึงแตก เราเกิด ตรงนี้ เดี๋ยวย้ายไปฝั่งนี้ เดี๋ยว part หน้ามา ผมว่าทำบ้านใหม่ดีกว่านะครับ อุ๊ย เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน โอ้โห ฮัลโหล ตีกูไม่ได้สิ กูอยู่ในบ้าน โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า อุ๊ย เออ ชิบหายแล้ว อย่า เดี๋ยวผมจะเกิดแล้ววิ่งไปปิดประตูนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดดิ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  โอ้โห ผมว่ามันอันตรายอยู่นะครับผม อันตรายพอควรเลยนะครับผม โอ้ใครที่ไม่ใจก็ อ้าว โอ้ ใครที่ไม่ใจก็อย่าลองนะครับ อย่าทำนะครับแม่งอันตราย เดี๋ยว part หน้ามาสร้าง barricade ดีกว่านะครับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เหมือนเดินสำรวจรอบฝั่ง รอบข้างนะครับผม อย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะครับว่าฝั่งนี้มันเป็น ทะเลทรายนะครับตรงไปก็จะเป็นป่าธรรมดานะครับ อ๋อ ก็พอรู้นะครับ เราก็รู้นะครับว่าฝั่งขวาเนี่ย เป็นดินแดนในนี่นะครับผม สีม่วงนะครับ ไอ้ดินแดนอีเตอร์นะครับเขาเรียกงี้ นะครับผม เดี๋ยวรอเช้าก่อนนะครับ นะครับผมก็เริ่มเช้าแล้ว เอาไอ้ไม่ได้ถือดาบอ่ะ ปิดไปก่อนไอ้เฮียนั่นมาละ โอ้ ไปสักทีเฮ้ยกูว่าละ ขออภัยนะครับผม โฆษณาไอ้สัตว์โคตรเกลียด เนี่ยอันเน่มีการเดินกลับเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ ศึกษามาดีอันเน่ รู้ดีรู้ดีนะครับรู้ดี แถวบ้านกูเรียกรู้ดีว่ะโทษที ตีมันทะลุหลังคาได้ปะวะ อ้าวไอ้คนคุมคน เราไล่ตีมันนะไล่ตีมัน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 งี้นะครับ ไล่ตีมันงี้นะครับ ไม่ไหวละผมว่าต้องสร้าง barricade ดีกว่า เอาหลุมศพออกก่อนนะครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไปสร้าง barricade กันดีกว่าครับ เสือก สลามไม่เสือก barricade กันซอมบี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะสร้าง barricade กันนะครับ ผมเชื่อว่าประมาณเนี้ยซอมบี้มันกระโดดได้นะครับถ้าเรายังกระโดดได้ ซอมบี้มันจะไปเหลือ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้
นะครับผม นี่นะครับ นี่เป็น barricade โอเคนะครับ สร้างอย่างนี้ไปก่อนฮะซอมบี้ไม่ดูดิสลามกระโดดไม่ได้ ซอมบี้อย่าหวัง ปั๊บชนนะครับ ไม่ได้หรอก ชุบ กระโดดข้ามไป ฝั่งซ้ายนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่เราตายนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามทะเลทรายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินกันไปต่อนะครับ ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงผมต้องขออภัยนี่ไงจุดที่กูตายเปล่า ก็ต้องขออภัยนะครับแต่พอดีเกมมันเสียงดังกูว่ากูลดดีกว่านะครับ ผมพยายามพูดเสียงดังนะครับ แล้วถ้าไมค์มันช็อตก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับผม หีบ มีเชือกให้กูเหอะ เชือกให้กูเหอะ โอ้โห เฮ้ย ใช่หลุมปะวะ ดูกันฮะ ใช่หลุมปะ อุ๊ย โอ้โห ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับ ดินแดน โอ้ เหนื่อยใจนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ ว่าเราถูกล้อมสองด้านด้วยดินแดนอะไรนะครับ ก็เหนื่อยใจแทนเลยนะครับ เพราะดินแดนเหี้ยเนี่ยมันบุกยากมาก มันเข้ายากนะครับ มันมีตัวอันตราย เห็นทุกคนเห็นไหมครับ ที่บินอยู่นะ นั่นแหละครับ เขาเรียกอีเตอร์นะครับ ก็ยังไงก็ โอ้ย อ่ะกูอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะกูปิดคลิปตรงนี้ก็ได้ ไม่ขึ้นแม่ง ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อน ปิดนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อมีคลิป 3 นะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ขอมาได้นะครับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ See you again เจอกันใหม่นะครับ See you soon นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ก็คลิปนี้ก็โอเคกันนะครับ ก็มากันเรื่อยๆนะครับสำหรับ Terraria นะครับผมก็ใครที่รับชมเสร็จแล้วก็จะได้ยินนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มานั่งดูคลิปตัวเองตอนตัดต่อนะครับ ก็คือพลาดไปหลายจุดนะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับต้องขอโทษสำหรับการผิดพลาดต่างๆนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย